ละวนชวนคันแก้มเจ้าวนชวน
หมอยค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
คันผู้ใดอยากม่วนให้เจ้าเจ้าเข้ามา
จากสาวขอนแก่นในฟินแลนด์ค่ะ มื้อนี้สาวขอนแก่นก็สิพาเพื่อนมาเฮ็ดความสวยตามเดิมแล้วค่ะ
มาพอหน้าเจอตาสาวขอนแก่นในฟินแล
เสาร์อาทิตย์เป็นวันพักผ่อนเนาะค่ะ
นด์ คิดอยากลูบอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคิดใส
ก็มาทำความงามกัน มื้อนี้สาวขอนแก่นสิพาเพื่อนมา
อยากคันอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา
ดูแลสุขภาพมือเด้อค่ะสุขภาพเล็บเนาะ ว่าผู้ใดมีมือแตกลาย แตกแล้วก็แห้งก้าน
อย่าแก้ง่วงแก้เหงา เชิญเจ้าเจ้า
สัมผัสแล้วบ่นุ่มเด้อค่ะเพื่อนๆ
อยู่ทางล่าง
ก็มาเฮ็ดสูตรสาวขอนแก่นบางครั้งลางคนก็สิมีเล็บเป็นฉีกเด้อค่ะ
ลำพาง
ฉีกออกมีเลือดมีหยัง
ใด
มือแห้งมือก้านมือหยาบเนาะค่ะ ก็ดูแลบำบัด
โอ้
รักษาสุขภาพ
ยละนอ
ให้มือกลับมานุ่มนวลเนาะค่ะ จากผิวผู้ใดผิวดำก็สิกลายเป็นผิวเนียนเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดขาวอยู่แล้วก็สิขาวเพิ่มขึ้นเนาะ อุปกรณ์ของสาวขอนแก่นมื้อนี้ก็สิมีงาเด้อค่ะสำหรับผู้ใดมือแห้งเนาะ ก็สิเป็นงาที่มันหาง่ายอยู่ฟินแลนด์เด้อค่ะ ก็สิเป็นงาขาวและงาดำเนาะค่ะ
เขาหัน
สาวขอนแก่นก็สิใส่งาขาวนี่ประมาณ
เห็นสุริโยคอยกินในแดดแก่ตะวันแท้เทียงของอีนางสันดวงเดิน
2 ช้อนเด้อค่ะเพื่อนๆ ช้อนก็สิบ่ได้ช้อนใหญ่เด้อค่ะเป็นช้อนพลาสติกตักอาหารนี่ล่ะ
ออกกาบานเดินเดินเอินทางลุงตา ลานาเด้อแฟนวนชวนไปทางน้อง
แล้วก็สิใส่น้ำตาลลงไปเด้อค่ะส่วนผสม
ที่ได้
ผสมน้ำตาลลงไปสาวขอนแก่นมีน้ำตาลจากอ้อยเด้อค่ะ
เขาหลวง นอลายาแก้วใหญ่ไก่หงมอมเหว
เป็นน้ำตาลแดง สาวขอนแก่นก็ใส่น้ำตาล 2 ช้อนคือกันค่ะ
ในเดียวทาง ทางมีละวันสีจัง
แล้วสาวขอนแก่นก็สิใส่เป็นน้ำมันเด้อค่ะ
ขอลาเพิ่นแล้วลาตวงไป
น้ำมันมะพร้าว ถ้าเพื่อนๆมีน้ำมันบักกอกเพื่อนก็ใส่น้ำมันบักกอกไปเลยเด้อค่ะ
มันเป็นทิวหินก่อนสูงชันไหลงวยนั่นเด
ถ้ามีน้ำมันบักพร้าวก็ใส่น้ำมันบักพร้าวไปเนาะ
ือมีมอนโงแยบงำเป็นทำตันสูง
เอาที่เรามีเด้อค่ะ
มีหญ้ากก
เอาหยังที่เฮามีอุปกรณ์ในบ้านเฮานี่ล่ะ ที่มันหาง่าย
ตักอยู่หน้าเนียวนกอยู่ในหัน
ถ้าเฮ็ดแล้วก็คลุกเคล้าใส่กันเด้อค่ะ
ได้หลายวันนั้นลำคันนางว่าคู
ให้มันสามารถสครับผิวได้
ยินเดือได้ยินเขาเหือคู่ละคู่เขาอันคอน
น้ำตาล ถ้าสมมุติน้ำตาลมันเป็นก้อน เพื่อนก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟก่อน
มีกาหอกแลจอนบินลงลงตน
แต่ว่าเม็ดงานี่
เฮาไปเห็น
ก็บ่แม่นใช้ได้เลยเด้ค่ะถ้าเฮามีกระทะเฮาก็เอาไปคั่วก่อนเด้ค่ะเพื่อนๆให้น้ำมันออก
ตักอยู่นางแย่งกกหอบตาล ยำ ตามพาลานหินเกิด ได้ละเดินลงทอม
แต่สาวขอนแก่นก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟ
มีนางนกหอบเนื้อเกลือไม่อยู่ใน
6 นาทีเด้ค่ะ
ออกจากหันหก
อุ่นไมโครเวฟ6นาทีหลังจากนั้น
หันเขาป่าไหลหลุมไปตามเครื่องไว้หนาป่าเจตันหา
เพื่อนๆก็สิเอามาสครับมือได้เลยเด้ แต่ว่าก่อนสิสครับน่ะ
เดี๋ยวดูหนาตันตือไหลตือตือทูเกิดทูสันแต่ตายตามต้นดวงตายนะนานอนมวนไปตาก่อนตอนนั้น
ให้เอามือแช่น้ำอุ่นก่อนเด้อค่ะ เอามือแช่น้ำอุ่นประมาณ 5 ถึง 10 นาทีเนาะค่ะก็ตักน้ำใส่กะละมังธรรมดานี่ล่ะค่ะ แล้วก็หยดน้ำมันใส่เป็นน้ำมันงา น้ำมันบักพร้าว น้ำมันบักกอกก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมีเนาะ คันสำหรับเพื่อนๆที่แช่มือเสร็จแล้วแม่นบ่ค่ะ ถ้าแช่มือเสร็จแล้ว ก็ให้เพื่อนๆขัดเลยเด้อค่ะ อันนี้นี่ เม็ดงานี่มันสิเวลาที่เราเอาไปคั่วแล้วนี่ มันสิมีน้ำมันออกมาเด้ค่ะเพื่อนๆ มีน้ำมันออกมาแล้วเวลาสครับนี่ผิวสินุ่มเด้ค่ะเพื่อนๆ ก็ขัดขัดขัดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ขัดไปทั้งสองมือเลย ถ้าเพื่อนๆขัดแล้วแล้วก็ให้ขัดแขนนำได้เลย แต่ว่าสาวขอนแก่นเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งแต่มือซื่อๆ อันนี้ก็คือคันขัดมือเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ ก็ใช้เวลาดูแลเขาโดนเติบอยู่เด้ค่ะเพื่อนๆ ขัดประมาณ5ถึง10นาทีทิ้งไว้มันแห้ง แล้วเพื่อนๆก็จั่งล้างออกเด้อค่ะ คันล้างออกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวสาวขอนแก่นไปล้างก่อนเด้อค่ะ ล้างเสร็จแล้ว สาวขอนแก่นก็ล้างมือมาแล้วเด้อค่ะ หลังจากขัดเรียบร้อยแล้ว สาวขอนแก่นขัดแค่ข้างเดียวดอก บัดนี้หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ให้ใช้ครีมถนอมมือเด้อค่ะ ว่าถ้าว่ามีโลชั่นธรรมดา โลชั่นธรรมดาสิบ่ได้ผลดีส่ำโลชั่นถนอมมือเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่กี้สาวขอนแก่นก็บ่รู้ พอสาวขอนแก่นไปเรียนความงามมา สาวขอนแก่นก็สิได้รู้ เพราะว่าถ้าสูตรมือ เขาก็เฮ็ดมาเฉพาะสำหรับมือแหมค่ะ ว่าให้มือนุ่มชุ่มชื้นอีหลี ถ้าเราใช้โลชั่นทาแขนขาธรรมดา มันก็สิบ่รู้สึกว่ามือนุ่มคักแหมค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปเฮ็ดสูตรคือจั่งสาวขอนแก่นเบิ่งเด้อค่ะ บัดนี้ถ้าสมมุติว่าก่อนสินอนทุกคืนเด้อค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนใดบ่ซีเรียสเด้อค่ะว่านอนแล้วใส่ถุงมือ ก็ให้เพื่อนถนอมมือแล้วก็ให้ใส่ถุงมือจั่งซี้เด้อค่ะ มีถุงมือแบบใดก็ใส่ ใส่แล้วก็นอนจนว่าฮอดเช้าจั่งเอาออกเด้อค่ะ หลังจากนั้นมือเพื่อนๆสินุ่ม จากที่มันเคยแตกมีปัญหา มันก็หายไปเด้อค่ะ แต่ว่าคันลางคืนสาวขอนแก่นใส่แล้ว ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็บ่รู้ถุงมือเสียไปไส ก็ใส่เด้อค่ะเพื่อนๆบางมื้อ แต่สาวขอนแก่นก็บ่ได้ใส่ทุกคืนดอก คันลางคืนก็หนหวย แต่ว่าเพื่อมือที่นุ่ม แล้วก็บ่แตก บ่มีปัญหาเด้อค่ะ เพื่อนๆลองเฮ็ดเบิ่งเด้อว่าไผมีถุงมือก็ใส่ถุงมือ แต่ว่าไผมีถุงเท้าก็ใช้แทนถุงมือได้ค่ะ ถุงเท้าที่หนาๆที่เราซักแล้วสะอาดก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มือเรานุ่มเด้อค่ะเพื่อนๆ จับแล้วก็สิสดชื่นเด้ หอมพร้อม ยามมื้อเช้าเพื่อนๆสิได้เบิ่งความแตกต่างว่า ถ้าเพื่อนๆใส่กับบ่ใส่มันสิแตกต่างกันจั่งใดเนาะ สำหรับมื้อนี้สาวขอนแก่นก็นำสูตรมือนุ่ม น่าสัมผัส บ่แห้ง บ่แตกลาย ได้รักษา ได้ผ่อนคลายนำเด้อค่ะ รักษาสุขภาพ เพราะมือนี่เฮาก็ใช้เขาซุมื้อเนาะค่ะ ทุกส่วนของร่างกายใช้ทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์สาวขอนแก่นนำเด้อค่ะเพื่อนๆ แล้วอยากให้สาวขอนแก่นเฮ็ดคลิปความงามอันใด เพื่อนๆก็บอกมาได้เด้อค่ะ แต่ว่าเรื่องศัลยกรรมสาวขอนแก่นบ่รู้ ถ้าเรื่องทำความงามธรรมชาติ หรือว่าการนวด การดูแลสุขภาพผิวหมู่นี้ สาวขอนแก่นเรียนจากดีโอสปาบางกอกและความงามเนาะค่ะ สาวขอนแก่นก็สิรู้เรื่องสมุนไพร รู้เรื่องความงาม รู้เรื่องการนวดหน้าขัดผิวเนาะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนใดต้องการอยากรู้การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก การมาเมืองนอกต้องเฮ็ดจั่งใดแบบใด เพื่อนๆก็ถามสาวขอนแก่นได้เนาะค่ะ เป็นการเล่าประสบการณ์ให้กันฟังเนาะค่ะเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้สาวขอนแก่นก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ นาฮาดาน มอยมอย สวัสดีค่ะ